พบเห็นสัตว์น้ำครับ น่าจะเป็นพยูน เป็นพยูนหรือเป็นฮิปโปไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูใกล้ๆกันนะครับ
พี่หนูไปซื้อลวดเชื่อมก่อน
โอ้โห มันเป็นสัตว์น้ำนะครับเนี่ย ไม่ใช่สัตว์บกนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นสัตว์น้ำ เป็นสัตว์กินพืชนะครับ ไม่ใช่กินเนื้อ นี่ฮะ กินพืชด้วยเห็นไหม กินพืช กินพืช เนี่ย กินพืช กินนี่อยู่เนี่ย นี่ครับ สัตว์กินพืชครับ เป็นสัตว์น้ำครับ ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับเนี่ย อืม น่าจะเป็นฮิปโปครับ หน้าตามันคล้ายๆฮิปโป ครับ กินพืชครับ สัตว์ดึกดำบรรพ์ นี่ กินพืชใหญ่เลย เป็นไง กินอะไร เป็นไง มึงกินอะไรของมึงเนี่ย ขึ้นมาดิ ขึ้นมา อ๋อ ยังไม่หยุดอีก ขึ้นมา เร็วๆ มึงเป็นหมานะเนี่ย มึงไม่ใช่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเลย ขึ้นมา เร็วๆ